ขอหรือบนเรื่องของสุขภาพให้แข็งแรงแก้โรคภัยได้
ค่ะ เข้ามาแล้วร่มเย็นไหมสัมผัสได้ไหม
ได้ร่มรื่นร่มเย็น
พ่ออยู่ห้อง ไอ ซี ยู เลยนะคะพงาบพงาบไหว้ปุ๊บขอเลยคุณพ่อลุกขึ้นมานั่งได้
อืม โรงพยาบาล อะไรมันน้ำมะนาวโซดาเขาใส่มะนาวดิเรามาถึงแล้วเราต้องมากราบเจ้าบ้านนะครับผมเป็นท่าน
อ่าท่านผู้ก่อสร้างวัด่
อ่าใช เป็น
เป็นผู้เอ่อ
มีบุญญาธิการนะในการที่พบพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดและพบเจดีย์เล็กๆองค์แรกเลยนะครับ
บุญญาธิการ อ่าก็คือท่านพ่อบรรทุลสิงห์นะคะ
ครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นที่ตั้งเต็นท์สำหรับผู้ที่มาปฏิบัติธรรมทั้งหมดนะครับจะมีทั้งด้านในและด้านนอกใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
พี่แคนดี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย
แต่ว่าคนที่จะอยู่ที่นี่เข้ามานอนปลกได้นะเรียกว่านอนปลกได้จะต้องมีศีลปรมัตถ์อย่างน้อย
หนึ่งขั้นต่ำหนึ่งข้อนะครับ
หนึ่งข้อ ค่ะ
ศีลปรมัตถ์เนี่ยเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติที่จะทำให้ทุกคนมีหลักประกันกับตัวเองว่าอย่างน้อยฉันมีศีลข้อหนึ่งฉันจะไม่ทำบาปศีลแปลว่าเสียนถ้าไม่มีศีลก็คือคนไม่มี
อืม
ไม่มีเสีย
เสียน
ขณะนี้เราอยู่ในพระอุโบสถนะครับพี่แคนดี้แล้วเราก็มีพระประธานเป็นพระพุทธชินราชนะครับผมเราก็ถวายพระไตรเป็นที่เรียบร้อยและนี่คือพระพุทธชินราชนะครับ
พระพุทธชินราช ค่ะ ค่ะก็
เดี๋ยวเราค่อยพาดูวัดรอบๆขอหรือบนเรื่องของสุขภาพให้แข็งแรงแก้โรคภัยได้เดี๋ยวตามพี่แคนดี้ดูนะครับรับรองว่าได้ผล
ค่ะ ค่ะได้แน่นอนค่ะ ค่ะ
หลายรายแล้ว
โดยเฉพาะตัวเอง
คือคือท่านบวชเป็นพระแล้วท่านก็บรรลุธรรมเพื่อที่จะมาสร้างบารมี ท่านก็นั่งดูก็เห็นเจดีย์องค์เล็ก ๆ อยู่ ท่านก็เลยพาญาติพี่น้องมาถางเห็นเจดีย์ท่านก็ครอบขึ้นอีก
อืม
เพราะท่านรู้ว่าสถานที่นี้จะเป็นที่สร้างบารมีของท่านต่อไป
อืมอ่า
อ่ะก็มาถึงเราสองคนเลย
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่พระธาตุพระธาตุเกตุมวดีหรือพระธาตุเกตุมวดี
พระธาตุ เกตุมวดีนะครับ ครับ
นะคะตอนนี้เราอยู่ข้างในอยู่ใน
ก็วันนี้เรามาที่ พระธาตุแล้ว
พระธาตุองค์ที่สามนะคะกำลัง
ใช่ องค์ที่สามเพราะองค์แรกจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
มีอยู่แล้วตั้งแต่แรกเลยที่เขาเจอพื้นที่นี้นะครับโดยคุณพ่อที่ก่อตั้งชื่อคุณพ่ออะไรนะครับ
ใช่ ค่ะ ท่านพ่อบรรทุลสิงห์
จะเรียกว่าง่ายว่าพระเจิมเนาะเขาเรียกหลวงพ่อเจิม
ค่ะ อ่าค่ะเขาเรียกท่านพ่อ
ใช่ท่านพ่อเจิมนะครับผมท่านก็สร้างบารมีในการสร้างพระธาตุนี้จากชั้นที่หนึ่งมาเป็นชั้นที่สามนะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะแล้วท่านก็ละสังขารต่อมาก็คือหลวงพ่อใหญ่อดีตท่านเจ้าอาวาสนะคะหลวงพ่อภาวนาวรคุณ
ครับ อืม อืม
นะคะ
นะครับก็
ซึ่งสังขารท่านปัจจุบันยังอยู่นะกิ้มค่ะ
ยังอยู่ใช่เราไปไปดูกันนะครับไปชมบารมีท่านกันนะครับผม
เดี๋ยวเราไป กราบสักการะท่านกันนะคะ
ครับท่านมรณภาพตั้งแต่ตอนปีไหนนะพี่แคนดี้
น่าจะสองห้าสองเก้านะคะ
โอเคแล้วเราไปดูกันว่าตรงไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> หลังจากที่เราออกมาจากพระเจดีย์นะเราก็จะมาเจอที่ผมบอกว่าบ่อน้ำข้ามพิภพ
นะ ใช่เลย
พี่แคนดี้เจอไหมจ๊ะบ่อน้ำข้ามพิภพ
นี่ไงกำลังจะพาไปดูสระนี่ชื่อสระอะไร
เดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะ สระอโนดาตจ้า
อ่าสระอโนดาตน้ำไม่เคยหมดเลยนะที่นี่รู้สึกว่าเข้ามาแล้วร่มเย็นไหมสัมผัสได้ไหม
ใช่ร่มรื่นร่มเย็นใช่พี่ร่มรื่นร่มเย็นมาก
อ่า ลึกมากนะ
ก็เป็นความแปลกอย่างหนึ่งนะที่ธรรมชาติไม่สามารถบอกได้มันเกิดจากอะไรใช่ไหม
ค่ะ ใช่
นี้นะครับเราก็มาถึงอีกหนึ่งเขาเรียกศาลาใช่ไหมพี่สถานที่เนาะ
ค่ะ สถานที่อ่าใช่เรือนแพนุ่มเรามากราบหลวงพ่อพระครูภาวนาวรคุณหรือหลวงพ่อใหญ่อดีตท่านเจ้าอาวาสของวัดเกตุนะคะ
ครับ ครับ จากอดีตเจ้าวาด ท่านก็มรณภาพไปพอสมควรแล้วเนาะตั้งแต่ปีสองพัน
ค่ะเอ่อตั้งแต่ปีสองห้าสองเก้าแต่
ที่หนึ่งนะครับที่เรามาวัดเกตุมและต้องมานมัสการนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือปู่ท้าวเวสสุวรรณที่นี่องค์ใหญ่โตมาก
ก็คือ นะครับผม ใช่ส่วนมากคนมาขอท่านท้าวเวสสุวรรณเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับพี่กัน
สีเขียวมรกต ขอทุกเรื่องถ้าเราตั้งจิตนะคะ
อืม
การงานการค้าการเจ็บไข้ได้ป่วยการเรียน
อืมเนาะ ครับ ครับ
นะคะ ให้สมปรารถนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับได้ข่าวพี่แคนดี้จริงๆแล้วประสบกับตัวเองเลยในการขอห่ลาย
ใช
ๆ อย่างใช่ไหมครับ
ใช่เรามาขอพรเราก็เวลาเราเดือดร้อนมากๆอ่ะเราก็นึกถึงท่าน
ใช่ ท่านก็จะพิจารณาก่อนนะครับสำหรับคนที่มีศีลปรมัตถ์นะครับผม
องค์ อ่า ใช่มีอยู่ครั้งหนึ่งคุณพ่ออยู่ห้อง
อ่า
ไอ ซี ยู เลยนะคะพงาบพงาบไหว้ปุ๊บขอเลย
อืม
ปรากฏว่าคุณพ่อลุกขึ้นมานั่งได้อีก
โรงพยาบาล
สองสาม วันก็ออกจากโรงพยาบาล
ครับก็นี่คือประสบการณ์ของพี่แคนดี้จริง ๆ นะครับที่มาที่วัดเกตุมครับ
ค่ะ บอกบุญได้ไหมคะ
บอกบุญได้บอกบุญเลยครับผม
นะคะหลวงพ่อสร้างพระธาตุองค์ที่ห้าซึ่งกำลังครอบอยู่เนี่ยค่ะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
ครับ ครับ
มูลค่า ห้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านก็มาร่วมบุญได้นะคะค่ะ
นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาทำบุญร่วมกัน
ค่ะ
นะครับตักบาตรอะไรร่วมขันกรวดน้ำร่วมชาติถูกไหมจ๊ะอันนี้คือ
หมูหมู
แล้วเราค่อยติดตามชมนะครับว่าพี่กิ๊กกับพี่แคนดี้จะพาไปมูพาชิมที่ไหนนะครับผม
ได้ค่ะแต่วัดนี้อยากให้มาจริงๆนะคะ
อันนี้ความศรัทธาของพี่แคนดี้แรงกล้านะครับวันนี้
ด้วยความศรัทธาอย่างแรงกล้านะคะ ปริวาสทุกปีพี่แคนดี้มา
ถ้าใช่ทุกครั้งถ้ามูไม่ได้ผลมาตามพี่แคนดี้ได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเขียนไลน์ไว้ข้างล่างนะ
อืม ได้เลยค่ะ มาหาพี่แคนดี้ก็ได้ว่าทำยังไงถึงจะอธิษฐานสำเร็จนะคะ ค่ะ
นะครับหลังจากที่เราไปมูเตรูเป็นที่เรียบร้อยนะอิ่มบุญอิ่มใจนะก็ต้องมาอิ่มท้องนะจ๊ะที่ร้านว่า
ค่ะ ใช่เลย Pause the time
เพิ่มความสดชื่นกับตัวเองนะครับด้วยน้ำมะนาวโซดาใส่
ใช่ อืม
ใส่อะไรนะ ใส่น้ำผึ้งผมใส่น้ำอะไรมะนาวมะนาวโซดาก็ต้องใส่มะนาวสิ
ใส่มะนาว ใส่เกลือค่ะ
มาอีกแล้วครับอาหารของเรานะจ๊ะวันนี้อะไรจ๊ะนี่อะไรรวมสเต็กเหรอจ๊ะ
โอ้โห โอ้โห รวม combo set สเต็ก
จานแรกเป็นรวม combo
หอมมากเลยอ่ะ
เซตของสเต็กนะครับผมแซลมอนสเต็ก
อ่าโอเคแซลมอนสเต็กหลุยกุ้งสปาเกตตี้
กุ้ง แฮมอ่าครับอันนี้คือสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลนะครับผม
แห้ง ใช่มูมาชิมเสร็จแล้วต้องทำไงคะพามาชิม
<laughs> ก็ต้องพามาชิมเลยจ้าวันนี้ก็เลยมาหาอาหารที่แปลกๆนะปกติเรามาแถวนี้เราต้องกินพวกอาหารทะเลกินได้เลยพี่กันดี้ชิมเลยชิมเลยนะจ๊ะ
อ่า ได้นะกินได้ยังนะ นี่เลย
อืม
นะอร่อย
อืม
อืม
รสชาติดีอ่ะ
กินอะไรกินผักหรือกินเนื้อก่อนอืม
ตอนนี้ไม่ใช่มูมาชิมแล้วบอกแล้วพี่บอกเป็นกินจากมูมามงั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้พี่กิ้มกับพี่แคนดี้ก็จะชิมกันต่อนะจ๊ะ
บอกเลยว่าร้านนี้ผ่านแต่แล้วนะ
อืมผ่าน
อ้าวผ่านไม่
ผ่าน
ฮะ
ผ่าน
ผ่าน
มาชิมได้ไม่ผิดหวังวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปนี้อีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับมูมาชิมนะครับแล้วเดี๋ยวตามติดต่อกันต่อไปนะครับแล้วก็ฝากกด
ค่ะ สับไคร้
สับตะไคร้สับตะไคร้สับตะไคร้
สับตะไคร้ ใช่กดไลค์
กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะใครกดไลค์ใครกด
ใช่กดแชร์ค่ะ
subscribe ใครกดแชร์นะขอให้
อ่า
รวยรวยเฮงเฮงปังปังนะจ๊ะ
รวยรวยรวยเฮงเฮงปังปังถูกลอตเตอรี่นะคะ
จ้าโอเคงั้นเรามากินกันต่อเถอะจ้า
จ้า
bye bye นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ร้านนี้ผ่านนะจ๊ะ
บ๊ายบาย ผ่านค่ะ